คอมโบที่จะชนะเจ้ายูนิคอร์นนะครับ ก็จะเป็น เจ้า Galaxy Pegasus คอมโบก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแล้วก็แฟนทอมโอไรออน ก็ประมาณนี้ ส่วนเจ้ายูนิคอร์นคอมโบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหล็กที่ตีแรงนะ เพราะว่ามันมีเหล็กสามมุมนะ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกัน เจอจับเจ้าแฟนทอมหมดเลยแล้วกัน ซึ่งแบบถ้าไม่ชนะก็ตีสามารถแบบ ตีเสมอได้อะ เนี่ยเห็นไหม ตีออกได้นะ มาตาท้ายแล้ว เจ้าของเจ้าแฟนทอมนะ ไปสักไก่เลย บ้านใครฝนตกเมื่อเช้าก็รายงานตัวหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ คือแบบมืดเลยตอนนี้ก็หายละแดดแจ่มละ อีกสักรอบนะ ชุดแฟนทอมมัน ก็ชนะได้อยู่นะ ต่อไป Galaxy Pegasus สองสองตาพอ คู่นี้ตีแรงครับ ตีแรงคู่นี้ตีแรง มาตาท้ายแล้ว แถมให้อีกสักตาตาท้าย ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมครับ